สายฟ้าฟาดผ่าเปรี้ยง ดับสลดทันที 5 ศพ ฝนแรง ฟ้าแรง แรงสั่งแรงลา เตรียมลาฤดูฝน เส้นทางพายุขณะนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เส้นทางฝน เส้นทางพายุ เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มของฝนอีก 10 วันล่วงหน้า รวมถึงในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ใน 12 ชั่วโมงที่ผ่านมา บริเวณพื้นที่ฝนมีลักษณะของการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นนะครับ ในช่วงนี้สาเหตุและปัจจัย คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อนหน้านี้ได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทางตอนบนฝั่งล่าง บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคเหนือทางตอนล่าง และภาคเหนือฝั่งตะวันตกตามลำดับ ดังนั้นในด้านของพื้นที่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุม จึงดึงร่องมรสุมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และในขณะนี้ดึงร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสาน และดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง และหนักมากบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง รวมถึงหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนคลื่นลมทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในด้านของการแจ้งเตือนฝนนะครับ ก็ยังคงมีในด้านของพื้นที่ ภาพข่าวอันน่าสลดที่เกิดขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราเช่นกัน ฟ้าผ่าเปรี้ยง เจ้าของวัวช็อกลงกลางคอก ล้มตึง ตายห้า พ่อพันธุ์แพงแสนกว่าด้วย ที่บริเวณพื้นที่ชนแดนเพชรบูรณ์ ฝนกระหน่ำทั้งวัน ฟ้าผ่าเปรี้ยงดังสนั่นสองครั้งซ้อน เจ้าของคอกวัวช็อก เจอวัวที่เลี้ยงไว้ตายห้าตัว หนึ่งในนั้นเป็นวัวพ่อพันธุ์ราคากว่า 100,000 บาท โดยล่าสุดเมื่อวานนี้ 17 นาฬิกา 30 นาที 6 ตุลาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรับแจ้ง เกิดเหตุฟ้าผ่าวัวชาวบ้านตายถึงห้าตัว ที่บ้านลาดแค หมู่ที่ 22 ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงเดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึง พบคอกวัวทำด้วยไม้ไผ่ ล้อมรอบเนื้อที่กว่า 50 ตารางวา หลังคาสังกะสี ภายในคอกวัว มีวัวนอนตายเรียงกันอยู่ 5 ตัว ส่วนบริเวณหัวเสา มีร่องรอยฟ้าผ่า จนแยกออกจากกันทั้ง 6 เสา ด้านนายไพศาลสิงห์สถิต อายุ 50 ปีเจ้าของคอกวัวเปิดเผยว่า เลี้ยงวัวไว้ 16 ตัว วันนี้มีฝนตกลงมาตั้งแต่เช้า กระทั่ง 4 โมงเย็น ได้เกิดฟ้าคะนองอย่างหนัก แล้วเกิดฟ้าผ่าเสียงดังสนั่น 2 ครั้งซ้อน พอฝนหยุดตก ออกมาดูคอกวัวที่ทำ ถึงกับทรุด เห็นวัวนอนตายอยู่ 5 ตัว หนึ่งในนั้นเป็นวัวพ่อพันธุ์บรามัน มูลค่ากว่า 100,000 บาท ด้านนายสำรองสิงห์สถิต ซึ่งมีคอกวัวอยู่ติดกันเปิดเผยว่า ขณะที่ฟ้าผ่าลงมาที่คอกวัวนั้น ตนอยู่บ้านห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 100 เมตร ฟ้าผ่าลงมารุนแรง ถึงขนาดโคมไฟในบ้านแกว่ง และหล่นลงมาแตกเสียหายจำนวน 5 ดวง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจข่าวสดออนไลน์ ส่วนในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ในเรื่องของฝนตกฟ้าคะนอง ซึ่งในช่วงนี้จะเป็นช่วงฝนสั่งฟ้าปลาสั่งหนอง หรือชาวอีสานเรียกว่าฟ้าผ่าหัวปลาเข็ง ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ต้องระวังฝนจะแรงฟ้าจะแรงส่งท้ายนะครับในช่วงนี้ ฝนที่ตกนอกจากมีฝนแล้ว ในหลายพื้นที่ก็จะมีลมกระโชกแรง รวมถึงนะครับ ฟ้าก็จะแรงตามไปด้วย อย่างเช่นพื้นที่บ้านของแอดมินเมื่อวานนี้ ฝนตกกระหน่ำกว่า 2 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด จนทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ภายในบ้าน และบริเวณพื้นที่รอบบ้านนะครับ รวมถึงโรงจอดรถของบ้าน ตกหนักที่สุดในรอบปีเลยนะครับ เมื่อวานนี้ พื้นที่อำเภอกันทรารมย์ศรีสะเกษ พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนในคืนนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวัง บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่าง ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ และภาคอีสานฝน 80% ของพื้นที่ รองลงมา 70% ของพื้นที่ ที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนภาคใต้ฝน 60% ของพื้นที่นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ จะเริ่มจากเวลาประมาณ 18 นาฬิกา 7 ตุลาคม 2566 บ้านดงเย็น 13 ฝนตกหนัก บ้านเชียง 7 บ้านธาตุ 5.1 บ้านคำชมพู 11.7 ฝนตกหนัก บ้านเดชอุดม 12.9 ฝนตกหนัก นามน 10.6 ฝนตกหนัก กุฉินารายณ์ 8.4 โพชัย 13.3 ฝนตกหนัก โพนทอง 11.5 ฝนตกหนัก บ้านแดง 8 เสลภูมิ 16.2 ฝนตกหนัก ทรายมูล 13 ฝนตกหนัก ป่าติ้ว 9.7 ฝนตกหนัก ยโสธร 12.5 ฝนตกหนัก คำเขื่อนแก้ว 12.2 ฝนตกหนัก ศิลาลาด 9.4 ฝนตกหนัก บ้านกกกุง 12.1 ฝนตกหนัก ร้อยเอ็ด 12.7 ฝนตกหนัก กาฬสินธุ์ 14.2 ฝนตกหนัก บ้านคำชมพู 11.4 ฝนตกหนัก บ้านเดชอุดม 13.2 ฝนตกหนัก บ้านกระบาก 16 ฝนตกหนัก ขอนแก่น 8.7 มหาสารคาม 12 ฝนตกหนัก บ้านหัวขัว 13.3 ฝนตกหนัก วาปีปทุม 10.1 ฝนตกหนัก กุดรัง 13 ฝนตกหนัก บ้านไผ่ 9.7 ฝนตกหนัก หนองไผ่ 9 ฝนตกหนัก กำแพงเพชร 3.9 บ้านคงวิไล 3.3 สะโบด 3.5 วงเวียนสระแก้ว 6.9 พระนครศรีอยุธยา 7.4 กรุงเทพมหานคร 5.5 และกาญจนบุรี 0.3 20 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นอีสานเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านโนนสว่าง 13.2 ฝนตกหนัก น้ำสม 7.2 นนวารี 7.4 บ้านนาส้มโฮง 7.3 หนองบัวลำภู 5.4 อุดรธานี 9.7 บ้านโพนทัน 10 บ้านปะโค 12.8 บ้านโพนทอง 10.2 ฝนตกหนักทั้งหมดเลยนะครับ เวียงจันทน์ 9.3 ฝนตกหนัก บ้านเชียง 8.5 บ้านทุ่ง 7.6 วานรนิวาส 9 ฝนตกหนัก บ้านธาตุ 7.1 สกลนคร 10.5 บ้านปลาปากน้อย 17.1 ฝนตกหนักนะครับ บ้านหนองหอยทาก 12.6 ฝนตกหนัก นามน 12.5 ฝนตกหนัก กุฉินารายณ์ 9.3 ฝนตกหนัก บ้านคำชมพู 13.3 ฝนตกหนัก บ้านดงเย็น 15.8 ฝนตกหนัก บ้านเดชอุดม 15.5 ฝนตกหนัก บ้านกระบาก 17.1 ฝนตกหนัก กาฬสินธุ์ 14.4 ฝนตกหนัก โพธิ์ชัย 12.4 ฝนตกหนัก โพนทอง 12.6 ฝนตกหนัก บ้านแดง 12.6 ฝนตกหนัก เสลภูมิ 12.4 ฝนตกหนัก ทรายมูล 10.9 ฝนตกหนัก ศิลาลาด 9.7 ฝนตกหนัก พิมาย 9.6 ฝนตกหนัก โนนสูง 10.6 ฝนตกหนัก นครราชสีมา 8.6 สามโคก 10.4 ฝนตกหนัก นครนายก 6.5 สระบุรี 8.7 ต่อไป 22 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบ้านดงสวรรค์ 10 ฝนตกหนัก กุฉินารายณ์ 6.3 มุกดาหาร 5.4 ชานุมาน 9.7 ฝนตกหนัก สกลนคร 11.4 ฝนตกหนัก นาว่า 8.5 บ้านธาตุ 5.3 พรเจริญ 12.7 ฝนตกหนัก สร้างคอม 14.4 ฝนตกหนัก อุดรธานี 12.3 ฝนตกหนัก นากลาง 7.9 น้ำสม 7.8 พิษณุโลก 10.6 ฝนตกหนัก นครไทย 8.4 พิจิตร 7.6 หนองบัว 8.7 นครสวรรค์ 7.2 เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นพิษณุโลก 9.5 ฝนตกหนัก นครไทย 12.6 ฝนตกหนัก พิจิตร 9.7 ฝนตกหนัก เพชรบูรณ์ 7.9 หนองไผ่ 9.5 ฝนตกหนัก หนองบัว 7.6 บ้านดงสวรรค์ 10.4 ฝนตกหนัก บ้านธาตุ 10.9 ฝนตกหนัก สกลนคร 8.8 นาว่า 7.4 สร้างคอม 10.5 ฝนตกหนัก อุดรธานี 7.6 พรเจริญ 6.8 ต่อไป 2 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองยังคงเน้นอีสานนะคะ พรเจริญ 12 ฝนตกหนัก ท่าแขก 10.8 ฝนตกหนัก บ้านธาตุ 8.4 กุชินาราย 8.1 มุกดาหาร 9.5 ฝนตกหนัก ร้อยเอ็ด 7.3 ต่อไป 4 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองยังเน้นอีสานนะครับ กุชินาราย 7 มุกดาหาร 8.6 ร้อยเอ็ด 7.9 อำนาจเจริญ 3.4 ชานุมาน 9.1 ฝนตกหนัก 6 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองยังเน้นอีสานนะครับ บ้านซ่ง 9.4 ฝนตกหนัก มุกดาหาร 8.9 ฝนตกหนัก บ้านหนองหอยทาก 7.9 นิคมคำสร้อย 8.4 ดอนตาล 8.4 แม่สะเรียง 27.4 ฝนตกหนัก อมก๋อย 2.7 แม่แจ่ม 16.9 ฝนตกหนัก บ้านฮงวะคา 7.5 ต่อไป 8 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน แม่แจ่ม ฝนตกหนัก 21.2 แม่สะเรียง 23.7 ฝนตกหนัก อมก๋อย 15.4 ฝนตกหนัก บ้านหนองหอยทาก 9.1 ฝนตกหนัก บ้านซ่ง 7.8 มุกดาหาร 6.1 10 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ลำพูน 11 ฝนตกหนัก บ้านดอยแก้ว 14.7 ฝนตกหนัก แม่วาง 14.2 ฝนตกหนัก แม่ตะละ 10.2 ฝนตกหนัก แม่แจ่ม 14 บ้านดอยแก้ว 12.3 ฝนตกหนักหมดเลยนะครับ บ้านบ่อสลี 16.9 ฝนตกหนัก แม่สะเรียง 19.4 ฝนตกหนัก แม่ลาน้อย 20.9 ฝนตกหนัก อมก๋อย 21.3 ฝนตกหนัก บ้านเลโค 5.9 ต่อไปนี่จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศใน 10 วันล่วงหน้ากันนะครับ ในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่างนะครับ ในวันนี้ 7 ตุลาคมจนถึง 16 ตุลาคม ทั้งภาคเหนือและภาคกลางยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองตลอดทั้งช่วงนะครับ โดยเฉพาะฝั่งล่างและฝั่งตะวันตก ส่วนพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบนอีสานทางตอนกลางฝนจะเริ่มลดลงแล้วนะคะ 9 ตุลาคม 2566 ส่วนอีสานทางตอนล่างภาคตะวันออก ฝนจะลดลงในช่วงวันที่ 14 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ขอให้ท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 80% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่ง บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง70%ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา และสูงสุด 32-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง60%ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน60%ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 28-33 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ